ทุกคนรู้ไหมครับว่าการที่เรารับงานรีวิวโดยไม่อ่านเงื่อนไขรายละเอียดก่อนเนี่ยมันจะเกิดผลตามมายังไงบ้าง
โอ้ยแกช่วงนี้ลูกค้า confirm งานรีวิวมาแต่ว่าเขาให้ขายสินค้าแบบเกินจริง overclaim มากเลยอะแล้วฉันไม่อยากทำอ่ะฉันจะทำไงดีวะแก
แกสินค้าบางอย่างถ้าพูดเกินจริงมันก็ผิดกฎหมายได้นะ แกอ่านรายละเอียดดีหรือยังเนี่ย
ฉันก็อ่านมาแบบผ่านๆนะแก
นี่แกไม่ได้นะ แกต้องอ่านรายละเอียดให้ดีนะ ไม่งั้นแกจะมีผลตามมานะ
อ๋อแล้วผลที่ตามมามันจะเป็นยังไงวะแก
ในการรีวิวนะครับถ้าเรามีการ overclaim หรือพูดเกินความจริง หรือเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นการใช้งานที่ไม่ใช่เป็นการทดลองโดยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยอาจจะเป็นการกระทำที่เข้าข่ายผิดกฎหมายได้นะครับ
จริงเหรอคะแล้วฉันต้องทำยังไงคะ
ผมก็จะแนะนำแบบนี้นะครับในการที่เรารับงานเนี่ยเราต้องดูเงื่อนไขว่าสิ่งที่เขาให้พูดเนี่ยถ้ามันเป็นสิ่งที่เราทำไม่ได้หรือขัดต่อกฎหมาย เราต้องมีการแจ้งกลับเขาไปว่าสิ่งนี้ฉันทำไม่ได้นะคะ หรือมีการตั้งเงื่อนไขในการรับงานตั้งแต่แรกแล้วว่า จะไม่ทำสิ่งที่ขัดต่อกฎหมาย พูดเกินกว่าความเป็นจริง หรือในลักษณะที่เป็นการหลอกลวงผู้บริโภคนะครับ
อ๋อขอบคุณนะคะ
สำหรับคนที่รับงานรีวิวนะครับควรมีความรู้ทางด้านกฎหมายและก็ภาษีด้วยสำหรับใครที่อยากจะมีความรู้ด้านนี้นะครับสามารถเข้าร่วมงานสัมมนา Tax and Legal Insight for Influencer and Entrepreneur 2025 กฎหมายที่ต้องรู้ก่อนธุรกิจพังสำหรับคนออนไลน์ เจอกันได้วันที่ 22 มีนาคมนี้นะครับที่ True Digital Park แล้วมาเจอกันนะครับ